โอ้โฮ ตอนนี้คุณครูติ๋วนะครับ ลงมือ
ทอดเอง
ทอดเองเลยครับผมนะครับ โอ้ โอ้โฮ ตอนนี้เรากำลังเร่งทอดขึ้นเรื่อย ๆ แล้วนะครับ อืม เข้าใกล้บ่ได้ครับ ย้านกระเด็นนะครับ บรรยากาศ อันนี้โครงไก่นะครับ นี่โครงไก่ โอ้ สุดยอดเลยครูติ๋วนี่ วันนี้ประเดิมด้วยการทอดเลย ปกติเราจะขายนะครับ นะครับ วันนี้เรา สอง กระทะใหญ่ ๆ เลยนะครับ วันนี้กาง นี้ด้วย เพราะว่าตอนลงมาแรก ๆ นะครับ ฝนตกโปรยปรายนิดหน่อยนะครับวันนี้ นะครับ ครูติ๋วก็ใส่ถุงมือด้วยนะครับวันนี้นะครับ นี่ นะครับ พื้นที่ร้านของเรานะครับวันนี้ ด้านนอกนะครับ ตอนนี้กำลังจัดร้านเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ ช่วงแลง ๆ ครับ ตอนนี้แม่ค้าก็เริ่มทยอยลงตลาดแล้วนะครับผมนะครับ นี่ บรรยากาศตอนนี้ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว ตอนแรกมืด ๆ นะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับผมนะครับ วันนี้ผู้ช่วยของเราก็กำลังเร่งนะครับ นะครับ เร่งที่แบบว่า
อืม
อ่า รัดถุงน้ำจิ้มนะครับ อันนี้ก็เรียนมาประมาณ สิบห้า ปีนะครับนะ ในการผลิตนะครับวันนี้ ดูในการเทน้ำครับ คล่องแคล่วมาก นี่ครับ โอ้โฮ นี่ครับ ดูการรัดยางครับ
เดี๋ยว ๆ ๆ
ก็จะคล่องแคล่วมากนะครับ อันนี้ถ้าไม่ถ่ายคลิปจะยิ่งเร็วกว่านี้นะครับ อันนี้บังเอิญกล้องมาถ่ายครับ ก็เลยแบบว่า อ่า อาจจะมีสั่นเล็ก ๆ น้อยนะครับ นะครับ อา นี่ก็เริ่ม เริ่มตักขึ้นเรื่อย ๆ แล้วนะครับ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวก็กำลังเร่งทอดนะครับวันนี้ โอ้โฮ นี่ครับ กำลังมนุษย์นะครับ เอ๊ย กำลังคน อา เล่นมุกเล็กน้อยนะครับ นะครับ อันนี้เราก็มุงอันนี้ด้วยครับ กันเพื่อฝนจะกระเด็นใส่นะครับ นะครับ อันนี้ก็ซื้อ ซื้อมาประมาณ สามร้อยยี่สิบ นะครับผมนะ ผ้ากั้งนะครับพี่น้อง
คนให้มันบ่ติด
แม่นร้อนบ่เป็นใด
บ่ไหว
อยู่ข้างหลังน่ะร้อนบ่
ร้อนมาก
ร้อนแหน่เด้อ เหงื่อพู้นน่ะ เหงื่อจะออกดัง ออกหน้าเลย
ออกหน้า
ร้อน แม่น เอา ออกมาอยู่ข้างหน้าพี้ มาขายพี้ แล้วสิทอดเองบัดทีนี้
อืมบ่ไหวละ
เออ ถอดออกถุงมือน่ะ
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
อยู่น้ำไทยเลย <chuckles>
เออ อันใดล่ะทีนี้
อยากทอดเลยสั
เออ ตอนนี้เราก็เปิดร้านแล้วนะครับนะครับไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับ
มาอุดหนุนหน่อยนะคะ
ก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ คืนนี้ วันนี้นะครับ มาเจอ ๆ พวกเราได้นะครับ
งานหลังร้านมันไม่เหมาะกับเราเลยพี่เบียร์ตรงนี้
อืม ครับ นี่นะครับ ป้ายก็เริ่มซีดแล้ว กำลังทำป้ายไวนิลอยู่นะครับ นะครับ อา
โอ้ยบาเบีย
อา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ให้การรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ช่วงเย็น ๆ นะครับผม สวัสดีครับ